เป็นฮวงจุ้ยของบ้านเนาะขนาดทางเข้าเนี่ยต้องเป็นเมตร7 เซนเลยห้ามขาดห้ามเกิน
พอเทพื้นที่สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือ ceiling บ้านมันต่ำลงเราเลยจำเป็นต้องเปิด ceiling เพื่อให้สูงขึ้นหลังนี้เราพอดไฟ lighting ใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อให้
อืม
ไฟอ่ะเขาค่อนข้างสว่างไม่อึดอัด
ใช่
ส่วนคิวเซเลตนะครับมันเป็นตัวแก้ปัญหาของรอยต่อลามิเนตจริงๆอ่ะเราต้องการดีไซน์ให้มันยาวไหลต่อกันเพื่อให้พออะไรก็แล้วแต่เป็นจุดนำสายตาที่มันค่อนข้างยาวเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าดูแกน
อ่า ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ 140 Interior Design กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่บ้านที่เราทำการรีโนเวทนะคะ เป็นทาวน์โฮม3ชั้นจาก EP ที่แล้ว ที่เรามาพามาดูโครงสร้างเนาะว่าเราปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างวันนี้ก็เพิ่งส่งมอบบ้านให้กับคุณลูกค้าเลย วันนี้คุณลูกค้าก็ใจดีให้เข้ามาทำการรีวิวนะคะ
ใช่ก็ยังคงเป็นบ้านเปล่าๆอยู่
ใช่เพราะ
เนาะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้มาลงพวกผ้าม่านยังไม่ได้มาติดอะไรเงี้ย
ผ้าม่านเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอะไรพวกเนี้ย
ใช่แล้วขออนุญาตเข้ามารีวิวก่อนซึ่งเทปที่แล้วอย่างที่คุณกวางบอกไปอ่ะคือเรามาอัปเดตเรื่องโครงสร้าง
ยังไม่ได้มาลง ใช่ค่ะ
เนาะในบ้านว่าเรามีการทุบปรับอะไรบ้าง
รื้ออะไรไปบ้างแล้วก็เพิ่มอะไรไปบ้าง
นะครับ ส่วนวันนี้เราจะพูดถึงภาพของงานออกแบบ mood and tone ของบ้านหลังนี้นะครับกับแนวคิดของการปรับ
ค่ะ ได้ อือฮึ
ว่าทำไมเราถึงมีปรับฟังก์ชันของบ้านเนี่ยให้เป็นประมาณแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เริ่มคร่าวๆไวๆกันเลยหน้าบ้านเทปที่แล้วอ่ะเรามีบอกแล้วเนาะว่าเราทำใหม่
บอกไปแล้ว ปรับปรุงโรงรถอะไรอย่างงี้ข้างหน้า
ใช่ ใช่ก็คือโอเคเริ่มจากเราก็ทำหลังคาโรงรถใหม่นะครับเปิดช่องแสง
ใช่ก็คือ รื้อหมดเลย
ใช่ปรับช่องแสงให้เยอะขึ้นนะครับติดตะแกรงด้านข้างเพื่อป้องกันนกอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีการเก็บผนัง
ค่ะ ค่ะ ผนัง
ซ้ายขวาให้สวยงามนะครับทาสีปรับพื้นใหม่แล้วก็
ค่ะ ใช่
ทำการเปลี่ยนประตูหน้าบ้านเนาะทุบหน้าบ้านเป็นประตูไม้อันนี้ไม้อะไรนะคุณกวาง
ไม้ตะแบกใต้ค่ะอันนี้คือเราสั่งตัดไว้สำหรับไซส์เนี่ย ที่ลูกค้าต้องการเลยคือเป็นฮวงจุ้ยของบ้านเนาะขนาดทางเข้าเนี่ยต้องเป็นเมตร7 เซนเลยห้ามขาดห้ามเกิน
แปลว่าอะไรมันทำไมมันต้องเป็นเมตร7 เซน
ประสบความสำเร็จสูงสุด
ไฮยา
แต่ว่าจะบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านนี้นะมีอีกหลายๆบ้านที่เราได้โจทย์มาก็คือเป็นตัวเลขนี้เหมือนกันก็แสดงว่าเป็นตัวเลขมงคล
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราอ่ะไม่ใช่ซินแสนะแต่ว่าเราเคยทำงานกับซินแส
ไม่ใช่ ใช
แล้วซิน่แสสมมติซินแส A ก็จะบอกเฮ้ยประตูอ่ะถ้าจะทำอ่ะขอเป็นเมตร7 เซน
ใช่
อีกสักพักหนึ่งเราก็ไปเจออีกลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นซินแส
อีกเจ้าหนึ่ง
B ไม่เหมือนกันก็เป็นเมตร7
อ่า
เซนเหมือนกัน
ก็แสดงว่าเป็นตัวเลขมงคลแหละ
อ่ะเราก็เลยไปหาข้อมูล research แล้วก็มีแอบถามซินแสนิดหน่อยว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นเมตร7
ใช่
เซนอ่ะคำตอบได้เหมือนกัน
ใช่ก็คือ
เราก็เลยบอกลูกค้าว่า
ทำให้ประสบความสำเร็จ
ประมาณนี้นะแต่สุดท้ายลูกค้าเขาก็ไป
อ่า
research ไปถามซินแสที่เขาเชื่ออีกทีนึงก็คือได้เป็นตัวเลขเดียวกัน
ค่ะ ใช่
เราก็เลยลุยมาทางนี้ก็คือเมตร7 เซนนะครับ
ใช่ก็คือได้เป็นประตูไม้อย่างนี้สวยมากเลยลูกค้าถูกใจมาก
สวยงามก็คือ ง่ายๆอ่ะประตูหน้าบ้านนะครับตามคอนเซปต์อะหลังนี้มันเป็นขาวไม้
ใช่ค่ะ
เนาะพอเราใส่ประตูไม้ด้านหน้าที่เป็นประตูขนาดใหญ่หน่อยมันทำให้มันดูแพงหน้าบ้านน่ามองสวยงามสีขาวกับสีไม้มันดูแบบ
อ่าใช่ ดูแบบว่ากว้างขวาง
ใช่มันดูไปด้วยกันได้กับทางหน้าบ้าน
ใช่ อืม
ของเก่าอ่ะช่องแสงไม่เข้า
ใช่ค่ะ
เราก็ทุบให้มันใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็ใส่กระจก
ใช่
บานสไลด์เปลี่ยนใหม่
ใช่ ก็คือกระจกอ่ะก็คือเหมือนจะเต็มผนังเลย
ใช่เพื่อรับช่องแสงให้มันเยอะขึ้นนะครับ
ใช่เพราะว่า อย่างที่บอกว่าบ้านทาวน์โฮมส่วนใหญ่อ่ะข้อจำกัดเลยคือเรื่องแสงเข้าบ้าน
ใช่เพราะว่าซ้ายขวามันไม่มีช่องแสงให้เข้ามันมีแค่ด้านหน้ากับด้านหลังเอง
มันใช่ เราก็เลยตีข้างหน้าให้มันแบบได้ช่องแสงได้มากที่สุดเลย
ถูกต้อง โอเค
ค่ะมาถึง
สูตรต่อมา
เป็นงาน built-in แล้ว
built-in ทำไมเปิดมาแล้วถึงเจอแบบเป็น
อ่า
เขาเรียกอะไรจุดวางพระอยู่ตรงนี้แล้วข้างล่างมันโบ๋ๆคุณกวาง
ค่ะ อันเนี้ยก็คือ ก็ตามฮวงจุ้ยแหละก็คือเปิดประตูเข้ามาก็คือเป็นเจอองค์พระก่อนก็คือมา ไหว้พระเข้าบ้านมาจะออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดไหว้พระเนอะแล้วข้างล่างอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นจุดที่เตรียมไว้สำหรับติจูเอียะ
โอเค
ก็คือเป็นอยู่ด้านล่าง
เราก็คือเตรียมระบบไฟไว้ให้ปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยเวลาที่แบบตีจู้มันต้องมีเรียกนะ
ใช่ค่ะ ไฟ
มีไฟหรือมีทู่ไฟฟ้าถูกไหม
ใช่ที่ต้องติดไว้ตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้
แล้วก็ ส่องสว่างเรียบร้อย
ใช่ค่ะตรงนี้ก็คือส่องสว่างมากสวยงาม
ไม่แล้วก็ไม่เสียประโยชน์นะผมจะบอกว่าไอเดียตรงนี้ด้านหลังของหิ้งพระทั้งหมดอะตรงนี้มันคือห้องเก็บของนะแต่เราเปลี่ยนทางเข้าไปไว้อีกทางหนึ่งอะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูทางถัดมา
ไปพูดต่อคุณกวางยังไงต่อนะอันนี้ยังไงนะ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ถัดมาก็เป็นชุดเดียวกันเลยนะไหลติดตามกันมาเลยก็จะออกแบบเป็นชุดวางทีวีนะคะตรงนี้
ทาวน์โฮมทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แปลนเนี่ยพอเข้ามา จากทางหน้าบ้านอะ basic อยู่แล้วเข้ามาแล้วก็เจอ living area
เจอ living ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้เราก็เลยดีไซน์ให้มันกลายเป็น living area นะครับมีจุดแข่วนทีวีอะไรก็ว่าไปด้านหลังก็คือเป็นห้องเก็บของเดี๋ยวคุณกวางจะพาไปดูว่าห้องเก็บของมันอยู่ตรงไหนซึ่งของเก่า
ใช ค่ะ
ต้องบอกกันว่าของเก่าตรงนี้มันคือมันห้องคือห้องใต้บันได
ใช่
ไฟไม่มีแล้วก็ระยะมันค่อนข้างที่จะเล็กมันใช้งานไม่ได้จริงเราก็เลยมีการ
ขยายมันขึ้นมา
ขยายออกมานะครับส่วน ก่อนที่จะ พูดเลยไปอีกนิดนึงผมขอพูดการปรับระดับ
ของซีลิ่งบ้านก่อน
ชั้น ceiling ของบ้านนะครับก็คือถ้าของเก่าเราจะเห็นก็คือนี้มันเป็นคานซึ่งบ้านเก่า อายุประมาณ30ปีนะครับก็จะมีคานพอเราเปิดฝ้าขึ้นมาซึ่งของเก่าเป็นฝ้า
ค่ะ
T-bar พอเราเปิดมาเสร็จปุ๊บเราเห็นแล้วว่าระยะมันสามารถทำให้สูงขึ้นได้ไปอีกนะครับ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วใจของลูกค้าค่ะก็คืออยากให้บ้านมันดูโปร่งขึ้น
ถูกต้องคือ
ไม่อยากให้มันดูแบบแคบดูเตี้ย
มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยเพราะว่าพอบ้านเก่านะครับ30ปีเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องน้ำ
อือฮึ
น้ำท่วมก็เข้ามาจากระบบท่อของเดิมซึ่งต่ำกว่าพื้นถนน
อือฮึ
อันเนี้ยเราก็เลยต้องการเทพื้น
ใช่
ให้สูงขึ้นพอเทพื้นให้สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือ ceiling บ้านมันต่ำลงเราเลยจำเป็นต้องเปิด ceiling เพื่อให้สูงขึ้นนะครับแล้วก็จะได้เป็นระยะที่มันสูงรู้สึกไม่อึดอัด
ใช่ ค่ะ ใช่ตอนนี้ก็
ไหนห้องเก็บของอยู่ตรงไหนน้องกวาง
อยู่ตรงนี้เลยถัดจากชุดวางทีวีนะคะก็ทำเป็นประตู ตอนนี้มีของอยู่
เป็นบานสไลด์สวยงาม
อันนี้ลูกค้าก็เก็บของได้แน่นห้องแล้ว
โอเคจริงๆนะตรงนี้มันคือทางขึ้นชั้น2ก็คือเป็นห้องใต้บันไดนั่นแหละแต่ของเก่าอ่ะประตูนะครับมันจะเป็นการเปิดออกซึ่งมันจะค่อนข้างเปลืองที่เราก็เลยกั้นผนังมาใหม่นะครับแล้วก็ทำให้เป็นบานสไลด์ไปแอบอยู่ด้านหลังแล้วก็มีเพิ่มลูกเล่นของงานดีไซน์เข้าไปเป็นการแบ่ง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เขตระหว่างโซนด้านล่าง กับโซนด้านบนโดยการเอาขอบไม้มาติดให้มันสวยงามตามคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
เป็นขาวไม้อันนี้เป็นโซน living ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงงาน
ใช่
built-in ส่วนครัวกันกับการปรับหลังบ้านหลังครัว
ใช่แล้วก็พูดถึงช่องแสงข้างหลังด้วย
ไป โอเค
ไปดูกันเลยค่ะ
นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือพอมันผ่านจาก living area มาแล้วอะตรงนี้จริงๆมันเป็น
ค่ะ
ที่เห็นเปล่าๆเนี่ยจริงๆมันคือโต๊ะกินข้าวนะครับซึ่งเราอะตั้งใจในการปรับแปลนอะ
อืม
เอาโต๊ะกินข้าวอะมาไว้ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์บาร์และด้านหลังก็จะเป็นครัวไทยซึ่งจริงๆแล้วว่าครัวบ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้มันอยู่ชั้น2
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือตามแปลนเดิมเนี่ยที่เล่าไปก็ ชั้นล่างเนี่ยเขาจะทำเป็นโฮมออฟฟิศเพราะฉะนั้นห้องครัวหรือโซนรับประทานอาหารน่ะของแปลนเดิมอ่ะมันจะอยู่ที่ชั้น2แต่ทีเนี้ยพอเขาปรับเปลี่ยนใหม่นะคะปรับแปลนใหม่ทั้งหมดก็เลยย้ายครัวเนี่ยลงมาอยู่ที่ชั้น1ให้มันเชื่อมต่อกับโซนโต๊ะกินข้าวที่พี่แมนบอกไป
ขออธิบายก่อนอันดับแรกคือครัวตรงนี้มันเป็นครัวปูน
อือฮึ
นะครับซึ่งครัวปูนเนี่ยมันมีการเอาเครื่องซักผ้าเข้าไปใส่ด้วยนะครับแต่ก็เป็น
ค่ะ
request ของเจ้าของบ้านว่าเขาอยากให้ครัวปูนของเขาเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ90อ่อนๆพอปรับระดับความสูงตรงนี้มาแล้วเนี่ยฟึบพอมาไหลมาถึงเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยระดับ top มันใกล้เคียงกันด้านหลังของเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้จริงๆมันเป็น space เปล่าที่สามารถเก็บของด้านหลังได้นะครับเขาอยากให้ตรงนี้สูงคือหนึ่งเหมือนเป็น
อืม
partition อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อกั้นระหว่างโต๊ะกินข้าวไม่ให้มันต่ำไปด้วย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เห็นครัวด้านหลังที่
ครัวด้านหลัง
บางครั้งมันอาจจะไม่ได้สวยงามส่วนเรื่อง mood สีตรงนี้ก็ยังคุมเป็นสีขาวสีครีมมันก็เทาอ่อนๆเพื่อให้มันสะอาด สบายตาเพราะว่าด้วยความที่ว่าอ่ะก็จะเป็นบีฟจากลูกค้ามาเหมือนเดิมว่าของเก่าบ้านมันค่อนข้างทึบ
ใช่ ค่ะ
แสงไม่มีนะครับพอเราเปิด ceiling ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็อยากให้มัน
มันสว่าง
สว่างขาวนะครับมันก็มีอีกอันนึงก็คือหลังนี้เราพอดไฟ lighting ใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อให้
อืม
ไฟอ่ะเขาค่อนข้างสว่างไม่อึดอัด
ใช่
จนเกินไปนะอ่ะพี่กวางไปเล่าต่อฟังก์ชันด้านในซิว่าเรา
โอเค ฟังก์ชันด้านในก็จริงๆมันก็คือมาตรฐานทั่วไปเลยก็คือมีเตาแก๊สมี hood มี sink นะคะอย่างที่บอกไปว่าจะเอาเครื่องซักผ้าอยู่ด้านในบ้านด้วยมันก็เลยถูกแบ่ง section ในการใช้งานอะอยู่ตามที่ทุกคนเห็นนะคะรวมกับตรงนี้ก็เป็นเตาแก๊สแล้วก็เป็น hood ออกไปทางหลังบ้าน
โอ้เป็นทางด้านหลังก็คือจริงๆแล้วว่าเราถามเจ้าของบ้านแหละว่าตรงนี้เขามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ใช่ ค่ะ
เนาะถูกไหมเราก็เอาเครื่องซักผ้ามาใส่เอาไว้เครื่องกรองน้ำใช่ไหมอันนั้นเรียกโคเวช่วยขายแล้วกันสปอนเซอร์ไม่เข้าแต่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อจะลืมให้ค่าคอมผมนะ
อืม ใช่ โคเวยอดฮิต <laughs>
ก็คือไอจุดของ
ที่ตั้ง
เครื่องกรองน้ำเนี่ยเราก็พอดไว้แล้วนะครับเพราะเราก็จะเดินสายไฟ
ค่ะ มาให้
มารอไว้ให้นะครับส่วนฮูด
ค่ะ ถึงเวลาลูกค้าก็ติดตั้งได้เลย
ครัวปูนเนี่ยจริงๆแล้วคือมันได้ความแข็งแรง
ค่ะ
มากกว่าครัวไม้แหละครับ
ใช่
คือลูกค้าก็ request มาว่าเป็นขอเป็นครัวปูนแต่ว่าครัวปูนอ่ะด้วยความที่เป็นครัวปูนก็คือเราไม่สามารถที่จะเล่นลูกเล่นสีหรือดีไซน์อ่ะมันอาจจะสวยไม่เท่า
งานไม้
ครัวไม้ใช่ครับก็จะประมาณนี้ส่วนตู้ด้านบนที่ตู้แขวนเนี่ยก็คือเก็บของในครัวนั่นแหละ
ใช่
นะครับแล้วก็จะใช้ฮาเฟเล่นะครับ
เน้นเก็บ
เป็น soft close ทั้งหมดตัว fitting นะครับเพื่อให้ได้ความแข็งแรง
ใช่ ตรงนี้ก็คือเน้นเก็บของเลยตรงเนี้ยก็คือเป็นหน้าบานปิดทั้งหมดเป็นแบบเรียบๆนะคะไม่ได้เน้นดีไซน์อะไรก็คือเน้นความสะอาดนั่นแหละ
อือฮึ ครับ
สบายตา
ก็ถือว่า complete นะก็เป็น
ทำ
รีวิวคร่าวๆของชั้นล่างอ่ะลืมอีกอันนึงก็คือเราปู
ค่ะ
กระเบื้อง
ใช่
ลายไม้อันนี้เราไม่ได้ปู SPC นะครับก็เป็นความตั้งใจของเจ้าของบ้านเหมือนกันว่าเขาอยากได้เป็นกระเบื้องมากกว่าพื้น SPC เพราะเขากังวล ว่าอนาคตน้ำจะท่วมไหม
ใช
หรืออะไรก็ว่าไปน้ำมันเพราะว่าหลังนี้ก่อนที่เราจะเทพื้นขึ้นมาเนี่ยน้ำมันดันอย่างว่าไปตอนต้นคลิปนะครับถนนด้านนอกมันสูงกว่าเราก็ทำระบบพื้นใหม่
่ ใช่แล้วก็ เหมือนเจ้าของบ้านแจ้งว่าเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม
ใช่
มาเขาก็เลยกลัวว่า ใช้เป็นกระเบื้องเหมือนเดิมน่า
ดีกว่า
จะดีกว่าเราก็เลย
นะครับแต่เราก็เลือกเป็นลายไม้มา
ใช่แล้วก็เลยพยายามปรับดีไซน์ให้มันมูดมันเข้าไปกับบ้านนะคะ
โอเคก็หมดสำหรับชั้นล่างเดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวชั้น 2
หมดชั้นล่าง ชั้นสองห้องเดิมที่ตอนนั้นเราปรับพื้นอยู่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
เรียบร้อยชั้น2ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2 กันครับ
ค่ะ โอเคค่ะเราก็มาอยู่กันที่ชั้นสองนะคะห้องเดิมจุดเดิมเลย
มุมเดิม
ใช่ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราอธิบายกันไปว่าเรากำลังปรับพื้นอยู่นะคะระหว่างส่วนที่มันเป็นพื้นกระเบื้องเดิมเนาะแล้วก็จะมีผนังกั้นจำได้ไหมแล้วเราเอาผนังกั้นออกเพื่อตีให้มันเป็นห้องนอนคราวนี้พื้นฝั่งข้างหน้าตรงนี้มันจะเป็นปาเก้ส่วนข้างหลังมันก็จะเป็นพื้นกระเบื้องก็คือพื้นปูนนั่นเองแล้วจากครั้งที่แล้วก็คือเราบอกเราจะมาปรับพื้นแล้วก็รอ ติดพื้น SPC แล้ววันนี้ก็คือเสร็จแล้
เสร็จแล้วก็คือเอาง่ายๆจากเมื่อกี้ที่ต้นคลิปที่บอกไปอ่ะที่ว่าครัวอยู่ชั้น2นะก็คืออยู่ชั้นนี้แหละ
ว ค่ะ อยู่ตรงนี้แหละมันคืออยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้ นี่ขนาดนี้ ถอยมาเนี่ยมันคือครัวหมดเลยนะครับเราปรั่บให้มันกลายเป็นห้องนอน
ใช อืมใช่
เนาะ ก็วันนี้ก็ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วรีวิวเร็วๆถ้าใครอยากรู้ว่าห้องนี้มันปรับขนาดไหนอ่ะเทปที่แล้วยาวยืดเลยสำหรับห้องนี้
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
นะกับก็เพื่อนๆถ้าใครสงสัยก็กลับไปดูแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็จะรีวิวว่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนึงก็คือห้องน้ำคือชั้นนี้มันแบ่ง3ห้องนอน
ห้องน้ำค่ะ
นะและห้องนี้พอใช้จริงตามแนวเดิมมันเล็กมันนอนจริงไม่ได้
อือฮึ
นะก็คือเราต้องเติมห้องพื้นที่ห้องนอนออกมานะครับ
เติมข้างหลัง ใช่
ระเบียงเจ้าของบ้านอยากได้ระเบียงด้านหลัง แล้วก็สร้างห้องน้ำใหม่
ใช่ก็คือห้องน้ำจริงอ่ะจะอยู่ห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำจริงห้องน้ำเดิมอยู่ข้างหน้า
นะครับ อยู่ด้านนอก อยู่ด้านนอกก็คือใช้สำหรับ2ห้องด้านหน้า
ใช่ค่ะ
พอห้องนี้มานอนมามีคนมานอนเสร็จปุ๊บก็ต้องการห้องน้ำเพิ่มอีกหนึ่งห้องนะครับ
แล้วก็เติม จากห้องน้ำเดิมออกมาตรงนี้
ใช่แล้วก็ทุบแล้วก็ทำห้องน้ำมายื่นถึงข้างหลังนะเดี๋ยวเรามาดูว่าห้องน้ำอ่ะทำอะไรบ้างเดี๋ยวให้ช่างภาพไป
ได้
insert ละกัน
ได้อะ
สวยงามในห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
พี่แมนลองเปิดไปดู โอเคก็คือทำใหม่หมดแหละติดสุขภัณฑ์ใหม่เดินระบบทุกอย่างใหม่หมดเลย
ก็คือ ใช่เอาไว้ว่าโชว์ความสามารถของทีมงานแล้วกัน คุยกับวิศวะแล้วว่าโอเคมันเติมห้องน้ำได้ระบบทำยัง่ไงได้บ้างเพื่อให้ท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีอะไรก็ว่าไปวางระบบเพราะมันจะลงไปสู่ด้านล่าง
ใช ค่ะ อือฮึ ใช่แล้วก็
นะครับให้มันเป็นลิงก์ชนกันให้มันเรียบร้อย
มีเพิ่มช่องแสงด้วยนะคะ <coughs> ทางด้านบนนะตรงโซนเปียกเนาะเราก็ยังทำเป็นเหมือนแสงธรรมชาตินะ
ใช่ เป็นแสงธรรมชาติให้แบบห้องน้ำมันไม่มืดมีที่ระบายอากาศอะไรก็ว่าไปนะครับก็โอเคถือว่า
ใช่มี
complete สวยงามตามแผนนะเจ้าของบ้าน
ใช่
happy เนาะอันนี้จะพามารีวิวแค่ห้องด้านหลังอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นดูชั้น
ใช่ค่ะ ชั้น 3 เนี่ยจะ built-in ทั้งห้องเลย
3 ว่าชั้น 3เนี่ย ตีห้องยาวแล้วก็ built-in ทั้งห้องด้วยนะครับโอเคงั้นก็หมดห้องนี้แล้วคร่าวๆไปเราไปชั้น3 ดีกว่าไป
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันเลย ไปเลยไปเลย ค่ะแล้วเราก็อยู่กันที่ห้อง Master Bedroom กันแล้วนะคะอยู่ที่ชั้น 3 ของบ้านหลังนี้นะก็ถ้าตามแปลนเดิมชั้น 3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะแต่ว่าเราได้ทำการรื้อทุบ ทิ้งห้องทั้งหมดออกไปนะคะแล้วก็มีการแบ่งสเปซใหม่ โดยการที่รวมห้องหน้าบ้านแล้วก็ห้องกลางนะคะให้เป็นห้อง Master Bedroom ที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ก็คือมีสเปซค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะก็เริ่มจากจุดแรกเลยคือเดินเข้ามาในห้องเนี่ยขวามือนะคะก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าค่ะก็จะไม่ใช่เชิงเป็น walk-in closet เนอะพี่แมน
ใช่
เพราะว่ามีตู้เดียวเขาไม่ได้ต้องการที่จะเก็บเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะนะคะแต่ว่าพื้นที่ทางฝั่งนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วอนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นที่เอาไว้แบบทำงานอดิเรกหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเจ้าของห้องอ่ะเขาอยากจะเว้นไว้เพื่อแบบเป็น free space เป็นแบบอเนกประสงค์สักนิดนึง
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไหลมานะคะจากโซนที่เป็น free space แล้วก็จะเป็นชุดวางทีวีนะคะก็เป็นจุดวางทีวีอันนี้เราก็ดีไซน์นะคะให้ไหลนะมาจนถึงตรงนี้เลยก็เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ด้านบนก็เป็นตู้เก็บของนะคะรวมถึงงานซ่อนไฟตกแต่งระแนงนะคะและนี่ก็คือจะไม่ลุกไปไหนเลยจะนั่งเท่ๆ
ใช่ฉันจะทำตัวเท่ๆเหมือนห้องนี้ฉันก็เลยเหมือนเป็น
<laughs> เหมือนเป็นเจ้าของห้อง
โมเดลหนึ่งงาน <laughs> นั่งเป็นเจ้าของห้องเลย
โอเคแล้วห้องเนี้ยพี่แมนดีไซน์ได้โจทย์มายังไงแล้วก็ตั้งใจดีไซน์ไว้เป็นยังไง
จริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่ว่าอ่ะห้องนี้เป็นห้องของ ลูกชาย
ค่ะ
ของเจ้าของบ้านนะครับซึ่ง character ของผู้ชายเนี่ยเขาจะดู cool ๆเท่ๆทีเนี้ยแล้วด้วยความที่เจ้าของห้องอ่ะชอบสีน้ำเงิน
เท่ๆหน่อย
navy นะครับเราก็เลยเลือก
ค่ะ
match สีอ่ะเอาเป็นสีเทา
อือฮึ
นะครับแล้วก็สีน้ำเงิน navy มาใช้แล้วก็บวกกับ สีไม้ที่เป็นสีเข้มๆนิดนึงนะครับ
ก็คือให้รับกับพื้นปาเก้ที่เราไม่ได้เปลี่ยนด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับทีเนี้ยพอพูดถึงผนังทีวีก่อนนะครับเราเลือกใช้สีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็ตัดด้วยคิ้วสเตนเลสสีเงินนะครับคืออันเนี้ยมันได้ความเหมือนได้ความหรูหราความ
ค่ะ
luxury ขึ้นมาสักนิดนึง
อืม
ได้เป็นแบบผู้ชายที่ดูแพงขึ้นมาหน่อยนึงใช้คำนี้ส่วนคิวสแตนเลสนะครับมันเป็นตัวแก้ปัญหาของรอยต่อลามิเนต
เพราะว่า
เราก็เลย
ผนังมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเกินหน้าแผ่น
ใช่ไม่งั้นมันจะเห็นรอยต่อค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยเลือกเอาคิวสแตนเลสเข้ามาใช้นะครับแล้วก็ตัว space ของจุดวางทีวีนะครับเลยมาถึงแบบเนี่ยไอ้โต๊ะทำงานที่น้องกวางยืนอยู่เนี่ยจริงๆอ่ะเราต้องการดีไซน์ให้มันยาวไหลต่อกันเพื่อให้พออะไรก็แล้วแต่เป็นจุดนำสายตาที่มันค่อนข้างยาวเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าดู
อือฮึ ค่ะ อ่า ค่ะ
grand เหมือนเป็นแบบเวลาเราเข้าโรงแรมอ่ะ
อืม อือฮึ
ห้องพักตามโรงแรมที่เขาใช้ mood ประมาณนี้มันจะมี space ตรงเนี้ยที่ใช้ประโยชน์มี
ที่มันจะแบบค่อนข้างกว้าง
ใช่ดีไซน์ไหลต่อกันมามีความรู้สึกว่ามันจะกว้างครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ตรงเนี้ยผนังเนี่ยเราก็เพิ่มลูกเล่นนะ
อืม
ในการซ่อนไฟทำเป็นระแนงสีเทานะครับก็จะได้ความหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงมีความ
ค่ะ ใช่ แต่ก็ยังแบบว่าสามารถเก็บของอะไรได้แบบเยอะอ่ยู่
สนุกขึ้น ใช ก็จริงๆแล้วว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่เราค่อนข้างเน้นประมาณหนึ่งว่าเราอยากให้มูดของห้องเนี้ยมันดู มีความสนุกบวกเท่นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในห้องอ่ะเราก็พยายามให้เจ้าของห้องอ่ะเลือกใช้เป็นสีเทาสีเข้มนะครับเนี่ยมันก็จะแบบมันก็จะ
อืม ค่ะ ค่ะ สีเข้ม
cool ๆนะ
อ่ามันก็จะแบบดูเท่ๆ
ก็แบบ ทำตัวเป็นเจ้าของห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนที่นอนน่ะ
<laughs> โอเค จุดสุดท้ายนะคะที่เราวิวกันเลยก็คือจะเป็นฐานเตียงค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวางตอนนี้วางไว้เป็น
ครับฐานเตียง
king size เนอะแล้วก็หัวเตียงนะคะเราก็ยังออกแบบให้มีซ่อนไฟเนาะให้มันมีลูกเล่นในโซนที่นอนอยู่นะคะรวมถึงยังสเปซฐานเตียงด้านล่างเนี่ยก็ทำเป็นลิ้นชักด้วย
ใช่ ใช่ครับก็คือถ้าเกิดว่าดูของหัวเตียงดีๆแล้วเราจะเห็นว่ามันมีไม้ระแนงมันเหมือนเป็นระแนงของเนวี่ด้วยนะครับ
ใช่ ก็คือล้อกับตรงโต๊ะตรงนี้เลยหน้าทีวีต่รงนี้
ใช ใช่ครับ
เรารีวิวทุกอย่างนะ2เทปรวมกันก็คือบ้านหลังเนี้ย ทุกคนก็คงอยากจะทราบถึงงบประมาณ หลังนี้หมดไปเท่าไหร่คะพี่แมนถ้ารวมงานรื้อต่อเติมทุกอย่างระบบรวมถึงงาน built-in แล้ว
ยกเว้นที่ไฟฟ้าเนาะ
ค่ะ
ก็จริงๆตอนแรกคุยกับเจ้าของบ้านนะครับงบประมาณเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ1 ล้านถึง1.2 ล้านถ้าจำไม่ผิดหรือ1.2 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราทำมาในภายใต้งบประมาณเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ1.2
อือฮึ
ล้านแต่สุดท้ายแล้วว่าพอเรามา inspect หน้างานและเริ่มมีการรื้อผนังรื้อไฟรื้อห้องน้ำอะไรบางส่วนเนี่ย
อืม
งบมันบานปลาย
อ่ะ
มันบานเพราะความจำเป็นใช้คำนี้เพราะว่า
อืม ค่ะ
เราต้องการที่จะทำห้องน้ำเพิ่มจากชั้น2เนาะพอเรามารื้อเสร็จปุ๊บเราเห็นว่าเฮ้ยไอ้น้ำตรงเนี้ยมันไม่ดีแล้ว
อืมมันต้องมีการเปลี่ยนท่อเปลี่ยนระบบใหม่
ใช่คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายังไม่รื้อขึ้นมาเรายังไม่เห็นว่าแผลข้างในอ่ะมันใหญ่ขนาดไหน
ใช่เพราะว่าบางทีเราอยู่ไปแล้วแบบฝ้าเฟอร์มันปิดบังไว้เราไม่เห็น
มัน ใช่เราจะสามารถใช้ต่อได้ไหมแต่ตอนแรกที่เราตีราคาเนี่ยเราตีราคาแบบสามารถใช้ของเดิมได้แต่พอรื้อเสร็จปุ๊บเอ้ยมันเสียเกินกว่าที่จะซ่อมได้แล้วก็ปรึกษากับเจ้าของบ้านให้เจ้าของบ้านมาเห็นก่อนนะเราไม่ได้แบบถือวิสาสะทำไปเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ คือมันต้องมีการคุยกันก่อนว่า
ถูกต้อง
ถ้าเป็นแบบนี้ทางคุณลูกค้ารับได้ไหมหรืออ่ยากจะปรับไหมค่ะ
ใช ใช่ครับ สุดท้ายเลยมาน่าจะอีกประมาณสัก3-4 แสน
อืม
นะครับก็เป็นตัวเลขประมาณสัก1.5 ล้านหรือ1.6 ล้านประมาณนี้
ค่ะก็คือจริงๆแล้วด้วยความที่บ้านมันนานเนาะ30กว่าปีอะเราอยู่ไปโดยที่เราไม่ได้บำรุงเลย
ใช่
พอถึงเวลาที่เราต้องแบบมา renovate มันใหม่คราวนี้เจ้าของบ้านก็เลยยอมที่จะแบบอยู่ไปอีกกี่ปีไม่รู้30-40 ปีเพราะฉะนั้น
คุ้มแล้วครับ
ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ
เพราะว่า3ชั้นเนี่ยจริงๆแล้วว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเรามาเก็บงานรีโนเวทอะค่อนข้างเยอะ
ใช่ แล้วเรารื้อเนี่ยเราไม่ได้รื้อแค่บางโซนนะคือเรารื้อตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านทุกชั้นเลยนะคะแล้วก็
อืม
ทำขึ้นมาใหม่
ใช่
อืมคุณเจ้าของบ้านก็คือ happy เนาะ
happy ก็สุดท้ายก็คือขอบคุณก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่ให้โอกาสทีมงาน 140 มา
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคก็ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนะครับแล้วก็สนใจทีมงาน140นะครับก็ติดต่อมานะครับก็กดโทรศัพท์มากด
ค่ะ ค่ะ
LINE มา
ค่ะ
ตามด้านล่างนี้นะครับเราจะฝากลิงก์เอาไว้นะครับแอดลงแอดไลน์อะไรมาก็ได้
ได้เลยค่ะ
ไม่ใช้บริการไม่เป็นไรนะครับก็มาปรึกษาได้ทีมงานยินดี
ให้คำปรึกษานะคะ
ใช่ให้คำปรึกษาเราไม่ดุนะครับ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่นะคะหรือว่าบ้านเก่าจะ renovate ก็คือสามารถปรึกษาทางเราได้เลยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะทนกับเราสองคนพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อมานะครับวันนี้140ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย